ปฏิบัติการกวนตีน
ทำไมไม่ขึ้นวะ ขึ้นทันทีแต่ ปฏิบัติการทำให้อยากแล้วจ้ะ
เอาฝั่งไหนขวาหรือซ้าย
ได้หมดแล้วสดชื่น
โหเต็มเต็มเต็มเลย
ต้นไม้เต็ม
อะไรวะ
ก้อนหิน เราจะอยู่รอดไหมน่าจะรอด
นี่ระดับมอเตอร์ไซค์วิ่งในป่า70-80ไม่ใช่เล่นนะเว้ย
ไม่
ปิดไมเกอร์
เจอเวฟแต่งวิบากก็ล่ะ
เดี๋ยวนั่นมันบังเกอร์บอลทูนี่หว่า
อะไรวะ
หน้าเราเหรอ
นี่นี่
เอ้าเออวะ
มีบังเกอร์วอลอยู่ใกล้ๆ เลยสะพานไปใช่ปะ
ใช่
แล้วเราไม่มีเตียงเกิดอยู่
ทุบเตียงก่อนเลย
ไม่รู้ว่าเตียงใครทุกคน
ยิงกันไม่พักเลย ถ้าเกิดได้ยินเสียงปืนที่ว่ากลับเลยเนี่ย
ไม่มี
ถ้ามาเราจะหมดก่อนหรือเปล่าแค่นั้น
แต่ถึงระยะมันอยู่ได้แล้ว แบบหน้านี่เลย ทำมาเขาก่อน
มีคนนะ290 เมตรมีใช่ไหมคนข้างบนพี่ไม่เห็น
ไม่เห็น
เออ แล้วไม่มีเสียงปืนเลย
ไม่โดนระเบิดเนี่ย เอ๊ะรู้ว่าอย่างนั้นจะบอกนะว่า โอ้ สภาพหนังมันมีแค่ไม่กี่อย่างโลสี่
เออลงปูน
เวลสี่ไม่ว่าห้าเนี่ยลักษณะด้วยงั้น
ข้างในนะ
ข้างในสุด
เวลสี่เวลสี่
เวลสี่โอเคเวลสี่กับเวลสอง ยังไงก็ต้องมีละซีโฟอะไรลูกอะ ไม่เจอคน ยิงเลยไหมหรือว่าเห็นคนก่อน โดนยิงก่อน เฮ้ย ไม่ยิงก่อนมีปืนยิงมา
มันยิงกันก่อน
ไม่รู้มันไม่มีเสียงกระสุนครับใกล้ๆเรายิงเสียงกระสุนปืนเฉยๆว่ามีคนยิงแต่ไม่ได้ยิงมาทางเรา
แน่ใจว่าไม่ทางเรา
ไม่รู้ว่ามันไม่มีเสียงกระสุนกระแทก แต่ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามีคนละแน่นอน เอาไหม
แล้วแต่เองดิเอาก็เอา
เปิดแล้วก็วิ่งเลยนะ
ไม่อยากชอบเลยเปิดอะไรก็วิ่ง
ไงปฏิบัติการทำให้อยากแล้วจากไป เดี๋ยวยิงอัดเข้าบ้านมันตรงตัวบ้าน
ปืนพกโฟ
ฮะ
ถอดซันเซอร์
ไม่มีไม่ได้เอามา เอาโมซินนี่แหละ
ถอดซันเซอร์
อย่างดังเลยบอกเลย
เอาจัดไป
พร้อมนะ
เออ
มา3 2 1ยิง
ไปสิครับรอเฮียอะไรล่ะ
ไปวิ่ง
อย่าลืมว่าต้นไม้บางหลังเลยเดี๋ยววิ่งวิ่งอยู่แล้วหัวทิ่ม
แน่นอน ขึ้นหอโมตี้โมตี้ นั่งก่อนเดี๋ยว อ่ะกูแถมให้อีกนั่นหนึ่ง โอ้ยเหี้ยซอมบี้ตกใจ ไม่อีกนะกูคนดี
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่เหิน มันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะหลุดเลยวะเริ่มเห็นรถบัสแล้วเนี่ย ล้างไม่ดีอะไร
อัดไหนวะโฟ
ฮะ
ใกล้ถึงสะพานยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เข้าถนนเส้นเหลืองเลย เลี้ยวขวา
ถ้ากูข้ามสะพานได้กูก็เข้าป่าเหมือนเดิมแหละ
รอดแล้วเฮ้ยเสียงรถ ขับออกรถขับออก ขับ รถขับออกฮะ ไม่ได้ขับเข้า เอาไง
เอาไงละมึง มันยิงกันตรงไหนอ่ะ
ทางซ้ายเราอะ
ข้างหน้านู่นเหรอ
เออ เมื่อกี้มันขับไปเลยขับไปZ3อะ กระบะด้วยแต่ ดูสีไม่ออกดูไม่ทัน กูถือปืนก่อนแล้วกัน
เอาไง
เสียงบ่
ลงรถก่อนไหม
เอาไงเราจะ ได้หมดเลยอะถ้าพี่เล็กต้องการ
ไปเลยนะ
เออไปเลยเร่งเครื่องเต็มกำลัง <laughs> ตายไปตายไปเลย รอดก็รอด มีแค่นั้นแหละ <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วเจอรถขับออกมันขับออกยังไงวะมันมาจากไหน
อะไรอะ
มีกระบะขับออก
มีรถขับไป
ก่อน
มีรถขับออกมาจากเส้นสี่พี่ ยังไงหน้าเรา
บันเทิงอะ
กระบะเอ๊ะใช่กระบะเปล่าวะแต่เมื่อกี้เห็นสีส้มๆ
SUV ป่าวะ
SUV ส้มปะ ไม่รู้อะเมื่อกี้เห็นสีส้มอะ
ฟังจากเสียงเลย เสียงมันเรียกประเภทรถอยู่
โอ้คนโอ้โอ้ยชิต
เฮ้ย ไอ้ดีด็อกดีด็อกดีด็อก
ไอ้เนาะ
ใช่เหรอ
SUV สีส้มอู้อู้อู้
เออดีด็อก
โดนยิงเหรอ
เกือบโดนเกือบโดนดิ
เออวิ่งมาดักเลย ดีด็อกพี่
ดีดอกอ้าอุ้ยแขนกู
เหี้ยตะลุก
แขนกู
โดนจริงเหรอ
โดน เยี่ยแม่นจัด
อะไร
แขน
เกี่ยวเหมือนกัน
ขับ
เกี่ยวทะลุโอ้
ไป ทะลุเลยเฮ้ยแต่มันเลเซอร์นะเว้ย เฮ้ยน้ำใจเย็น
คุณ
มันขับออกมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันขับออกมา
ขับออกมา
ตามไป
เออมันขับตามมามันขับตามมา
เออผมกำลังไป อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วตอนนี้
กำลังไปกำลังไป
ไปไหมไปไหม
ไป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 
ไป
อ้อโอ้โอ้หลังกูอู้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 มุมแม่งยิงไม่ถึงด้วย
ดัก
สัตว์กลายเป็นฉากไล่ล่าแล้ว
ล่อมาล่อมาล่อมา
มาสนามแข่งเลยมาสนามแข่งเลย
โอเคโอเคกำลังไป
สนามแข่งเลยเหรอลากมันมาปั๊บสิ
มาปั๊มเลย
ล่ามานี่ล่ามานี่ล่ามาปั๊มเลย
เออ
เดี๋ยวสองนะสาม
เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้
อดทนไว้อดทนไว้
59เอาไงเอากันตายก็คือตายรอดคือรอด
เลือก
เล่นโคตรยากเลย
เดี๋ยวจูวีพี่
มาเลยมาเลยล่อมาเลยล่อมาดักแล้วดักแล้วดักแล้ว
สัตว์ลูกบอล
มันอยู่ฝั่งไหนมันอยู่ฝั่งไหน
ซ้าย เอาดิเลือดกูเหลือ53มาดิเท่ฮะเท่แล้วฮะสัตว์ สัตว์ฉากหนังไล่ล่าแห่งเดอะเบลเดอะเยีย โอ้โอ้มันเหินไม่ได้มันเหินไม่ได้เออมันจอดแล้ว
ชนมาชนมาชน
เหินไม่ได้สิเหินไม่ได้สิ
ล่อมาล่อมา ใคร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 ชนใครชน
มัน
มัน
โอเคโอเคล่อมาล่อมาเรื่อยๆ
มาสิแล้วปีน้อง
ดักอยู่ดักอยู่
กูก็สิ้นแล้วกู50แล้วเนี่ย
โดนยิงรัวๆเลยเหรอ
46 46
ทนไว้ทนไว้ทนไว้
และตายก็คือตายรอดก็คือรอดมีแค่นั้นแหละชีวิตเราเฟสสี่ด้วยไอ้เหี้ย
กูสิ้นแล้ว อยู่ตรงไหน
กูต้องการผ้าก่อน
ดักอยู่ที่ไอ้ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันโซนเรา
กูต้องการผ้า
เหี้ยกูก็จะถึงแล้วเนี่ย ปาดผ้ารอเลยเสื้อใครผ้า
มาแล้วโอเคมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วคุณเล็กเตรียมยิงล้อ
เตรียมผ้าหน่อยเตรียมผ้าหน่อย
เตรียมยิงล้อผมเตรียมศาสตร์ มาแล้วเห็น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 รถตามหลังอยู่
หน่อยโอ้ยจะตายห่าแล้ว
หลบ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 ปั๊มยาก่อนหลบปั๊มยาก่อน
ไม่มี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว3 2 1
เป็นไงล่ะไอ้สัตว์
ล้อแตกล้อแตกล้อแตก ล้อแตกล้อแตก
แตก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 
กูขอยืมผ้ามึงมาใช้ก่อนแล้วกันนะเออเอาไปเลยโอเคกูจะยืมผ้าจากศพมันมานี่แหละ
ล้อแตกล้อแตกผมสาดรัวๆโคตรล้อเลย เอาดิยาวใครไม่หยาม
ไหนวะศพ ศพอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อีกแต่ตรงไหน
เฮ้ยเชี่ยกระบะมาจากไหนเนี่ย
กระบะเห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่แล้วกูบาดเจ็บหนักด้วยเอากูจะตายแล้วโอเคกูตายแล้วดูจากลักษณะแล้วโชคดีนะทุกคน
มันจอดรถแล้วมันจอดรถแล้ว
โชคดีทุกคนดูชื่อผมไว้ผมกำลังจะตายแล้วไม่ช้า อย่างน้อยตายก็ต้องตายยังชีพ
อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งหายศพหาศพก่อน ใครตายใครตาย
กูนะ
ด็อกดีด็อกดีด็อกดีด็อก
เดี๋ยวตาย
ดีด็อกอยู่หลังไอ้เหี้ยยังไม่ตายสัตว์
อืม
อยู่ไหน
ตายแล้วตายแล้วชื่อขึ้นแล้ว
เมื่อกี้มันยังหมอบอยู่เลย
มันโดนกูยิงไปหลายทีไง
ตายยังตายยัง
เลือดมันเสียเลือดตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อยู่ไหนเดี๋ยวอยู่ไหน
ชื่อมันขึ้นแล้ว มันตายเพราะเสียเลือด
นี่
นี่
นี่อยู่ตรงนี้ อยู่แถวแถวรถเนี่ย
ชุดเกาะกูขอนะเออเอาไปเลย
ผมจำได้มันมีตัวหนึ่งลงรถแล้วผมก็เลยวิ่งมาดูศพแล้วมันไม่มีไง ผมก็เลยงงอยู่
เฮียคากูอยู่ไหนวะ
รถมันอยู่เนี่ย
นี่ไงนี่ไงคาอยู่นี่คาอยู่นี่
มันไปตายตรงไหนวะ
เอออย่างน้อยกูก็ล้างแค้นได้ ถึงไม่ได้ฆ่าแต่มันก็ตาย
ไอ้เหี้ยมันมาห้าปิตตี้แล้วไอ้น้อง ยิงใครไม่ยิงมายิงคุณตี้พี่
หาศพมันดิ ศพไปดีด็อกหาย
เนี่ย ศพใครเนี่ยอยู่เนี่ยไอ้โฟเหรอ
นั่นศพโฟศพโฟผมเก็บ
ผม
รับแท็กเก็บยังเก็บรับแท็กมายัง
ศพไปดีด็อกหาไม่เจอ
นี่ไงเนี่ยนอนอยู่เนี่ย
ไหน
นี่ไงดีด็อก
พี่หาไม่เจอ
นอนเงยหน้าอยู่
อ้าว
เอาเอาเชี่ยค้าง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 
นี่ไงแม็ก VSS ไอ้สัส โอ้ของปิ๊กล็อกก็มีไขควงใหญ่อันนึงนะแต่ว่าปืนมันอยู่ไหนอ่ะมันต้องมีปืนดอกมั่งดิ
ปืนเอามาแล้วปืนพี่เอามาแล้วปืนพี่เอามาแล้ว
อ๋อทั้งที่ก็ดูศพ
เดี๋ยวไปเอามอเตอร์ไซค์นะ
เชี่ยแม่งมีหมวกสงครามโลกนี่หว่า
รถมันอยู่ไหน
ขอยืมหน่อยแล้วกันเออเอาไปเลย
รถมันอยู่ไหน
โอ้โห อ้าวเฮียเสื้อหาย
ผมเอาชุดมาใส่อยู่ยืมชุดมันก่อนมันบอกว่าเอาได้เลย
เออไปเลยไปไปไปเลยไปเลย
มาคุณเล็กคุณเล็ก
เฮ้ย
ได้รับแท็บมาไหมรับแท็บ
กูจะกลัว
เอาหนึ่งนะกูยิงยาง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 ก่อน
เฮ้ย เอาปืนไปหน่อยเนี่ย กลัวไม่ได้
ไป ไปละ
พี่แม็กปืนแม็กปืนแม็กปืนไอ้เบา อ้าวเฮียไม่ได้อยู่ตรงนี้ดีกว่าอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเก็บแล้วเก็บแล้ว คุณเล็กได้เก็บรับแท็บมายัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ไปปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไปเอารถ
เฮ้ยรถ ไปเอารถมา
เย็ดเคที่นี่ศึกหนักว่ะ
เฮียฉากไล่ล่าแม่งมีทั้งกระบะทั้ง SUV
กระบะแดงมันข้ามสะพานเลยนะมันไปสะพานแล้วไหน
เอาไงระเบิดรถหรือว่าปล่อยมันมากู้รถ
ไม่เอาเลยเราเอารถมันเลย
เอายังไงล่ะ
ยิงยางไปหมดแล้ว มันล็อกอยู่
งัดเลย
ยิงยางไปแล้วยิงยางไปแล้ว
ลองงัดลองงัดลองงัด
ชุดซ่อมยางเรามีเยอะ
ล็อกทอง
ผมมีเยอะผมมีเยอะใช้เลย
เฮ้ย
แม่ง
เดี๋ยวเสียงรถเราปะเนี่ยโอเค
รถเหรอ
รถเรา
เราไอเนี่ย เรายิงยางไว้อะ
โน่นโน่นรถอยู่โน่นรถอยู่โน่นรถอยู่โน่นคุณขับมาหาผมทำไมโน่นรถอยู่โน่น
ไม่เอาคนหนึ่งมาผมก่อนคือเอาของไปเก็บไงเอาของหนักๆไปเก็บก่อน
อ๋ออะไรเนี่ยผมวิ่งกลับไปเลยไงอ่ะ
โอเค
คุณจะไขเลยยังไงอะ
ต้องแบบมีใครอยากไขมั่งอ่ะลองไขดูเดี๋ยวคุ้มกันให้ ไขเอารถมันมาทำทุน
ได้ไปกับผมปะ
มาไปไปไป ไม่เดี๋ยวมันถือปืนอยู่มันจะนั่งได้ปะ
เผื่อรถมันมีปืน
ไม่ได้ปืนหล่นไอสัตว์ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ปะ
มีแต่ปืนอะไร
ฮะ
มันมีปืนอะไรอะ
นั่งก่อนแล้วค่อยกด
กูเอาปืน VSA มันมาไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปวิ่งไปวิ่งไป
อะรถระเบิดเหรอ
เปล่า
ทำลายทิ้งเลยรถอะ
ไม่ต้องไม่ต้องผมขอลองงัด
ไอ้ขี้ยมึงเอากูเกือบตาย
กูตาย
ตัวอย่างหายแต่
มันยังไม่รู้ว่าเราดักอยู่เรามีสองคนที่อยู่บ้าน
ไอ้เหี้ยแล้วมันก็ไป Z4ด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันบอกตรงนี้ไม่ใช่ไง แล้วมันก็ไป Z4แล้วไม่
แต่อีกหน่อยก็ว่าตรงเนี้ยใช่แล้วล่ะ
เสีย ไป
กูไปไล่ยิงมาเลยอะ ดักยิงเลยอะว่าอีกหน่อยใช่แล้วล่ะ จากไม่ใช่อะใช่แล้ว
ไทยโจทย์แล้ว
เออ
ยืนอยู่บนรถมันเลย
นี่แม่ง ได้ painkiller มาด้วยหนึ่งเนี่ย
โฟ
อืม
ฮัลโหล
อะไร
เดี๋ยวผมไปกับพี่คุ้มกันพี่ด้วยพี่จะไปงัด
โอ้ยกูยืนถือ RPK อยู่บนรถมันตั้งนานแล้วเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวเราพี่เตรียมของก่อน
นอนก่อน
งานนี้แหละ
โอ้นอนหน่อยอย่ายืนหัวโดขนาดนั้น
น้องโฟ วันนี้น้องโฟจะได้เงินกลับไป400
อืม
ได้เปล่าใช่
เออผมมีของเยอะใช้ไปเลย
ไม่รู้
ไม่ถ้าเกิดจะไปไขอ่ะ
มันล้น
ถือไอ้นี่ไปเผื่อด้วยอ่ะอย่าลืม
ผมเอง
ที่ซ่อมยางอ่ะ
ได้กระเป๋าได้ชุดได้อะไรมาพร้อม
คือแม่งสภาพ 40%แล้วยิงหน่อยก็พังแล้วเนี่ย
แล้วกูต้องมานั่งโหลดกระสุนอีกทีนี้แม่งเอ้ย
โอ้ยเฮีย RPK กูต้องมานั่งโหลดกระสุนอีก ไอ้แต่ลบเลย
เดี๋ยวกระสุนบ้านผมเอาได้เลย เดี๋ยวผมโหลดเองเดี๋ยวผมโหลดเอง
เออ
กูรู้อ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างเยอะ แม่งจริงกูเจ็บนะไอ้สัส เอ้ยมันคิดว่าเรายิงมันไอ้ ตีเซตสี่ยิงมันหรือเปล่ามันถึงถอยออกมานะ
อุ้ยไม่ต้องหรอกมันเห็นชื่อผมแล้ว
ไม่ตอนนั้นเออเป็นไปได้นะเว้ย
ไม่ไม่ไม่ ตอนที่อยู่กับผม
มันมีเสียงปืนแบบเอ้ยใช่มีคนยิงอยู่ว่ากลับกันก่อนนะพวกเออได้ แล้วมาเจอเรา
ไอสัตว์แล้วกูกลับออกมา แล้วแม่งยิงขับออกก่อนหน้าเราอ่ะประเด็นอ่ะ
โคตรฮาอย่างนั้น
หมายถึงว่าคุณก็กำลังจะออกมันเสือกขับออกมาตัดหน้าคุณว่างั้นเถอะ
ใช่ มันออกมาก่อน
แล้วมัน แล้วมันก็เลยไล่ยิง
อ่า
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว
แล้ว
แม่ง
มันก็จะไปเอาแซดสี่เหมือนกันแหละดูแลว
มันจะไปเอาชื่อมันจะไปเช็คชื่อ
ทีนี้ ไม่น่าเช็คอะน่าจะไปเอาเลยแหละ เพราะว่าไอ้ลิปเอ็นเนี่ยโดนเจสันยิงอ่ะ จำได้อยู่วันนั้น
แล้วไปเองก็โดนเรายิง
โฟโดน ไอ้ ลิปเอ็น7 เมตร
อืม โอ้
ไงพี่มันมีช็อตไฟฟ้าด้วยเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่ามันกูที่ร้องคือมัน
จะได้ไม่ได้อะ
เออมันนิดเดียวจะได้สองทีสามทีสามสี่ทีแล้วเนี่ย โอเค
ได้เลยเหรอ
เรียบร้อย ได้แล้ว
ในรถมีอะไร
คือซ่อมยางมีอะไรปะเนี่ยไหนอะชุดซ่อมยางอ๋อมันมีให้โอเค
นี่ไง มีให้
โอ้มีของให้โอเค thank you very much
มีอะไรบ้าง
ชุดต้มยำ ขับรถระวังด้วยนะ
ไป
เดินทางปลอดภัย
ซ่อมรถด้วยไหมซ่อมรถก่อนไหม
ไปสบายทุกวัน
เนี่ยมีที่ซ่อมรถซ่อมเดี๋ยวช่วยกันทำคนละอย่าง
มา
เอากูเข้ามาทำไมเนี่ย
engineer ซ่อมรถนะ ปรับก็ให้
เออเดี๋ยวน่าจะดักบนสะพานบ่อยเอ้ยแถวนี้บ่อยนะ <laughs> แดกเอารถขาย
เดี๋ยว
อ่า
ที่อ๋อที่ซ่อมอยู่ตรงพี่เอหมดเลยใช่ไหม
ขึ้นรถรอไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บแป๊บแป๊บ
แบ่งมาให้ผมก็ได้นะอันหนึ่งจะได้ช่วยซ่อมอีกฝั่งเอ๊ะอีกฝั่งเลย
นี่พี่ก็มี
อ่ะ
เอาแล้วมึงวิ่งมากันหมดเลยทีนี้
เนี่ย ไป ไม่ต้องมาแล้ว
ฝั่งนี้ยังไม่ได้ซ่อมพี่
เอา เอาเหรอ
อืม
ไปแล้วกูขึ้นรถรอแล้ว
น้ำมันอ่ะเติมไหม
เดี๋ยวค่อยเติม ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไปก่อน
<laughs>
ขึ้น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 
BCU นี่อยู่ที่ใครอ่ะ
เออค่อยเอา
โอเค
ขึ้นก่อน
จะถามอะไรนักหนาวะกับ BCU ห่วงเหลือเกิน
โหราคา
ยังไงก็เอาไว้ให้คุณอยู่แล้วจะกลัวอะไรเรา
เอาจะตกตาย
เดี๋ยวตายแหละเดี๋ยวตายแหละนั่งรถจะดีกว่านะ
ตายนะครับ ตายนะครับ
เชื่อใจผมได้
เอ้ยถ้า
ไป
เอ้าเชี่ยทำไมที่ซ่อมมันลอยอย่างนั้นน่ะ
ที่ซ่อมอ่ะ
ไปไปซ่อมหมดไปแล้วมั้ง
ไม่ มันต้องเหลือมั่งดิทำไมมันลอยอย่างนั้นวะ ผมเห็นมันลอยอยู่ตรงนี้น่ะไม่เป็นไร
เออเห็น
โอเค
บักแหละ
เหมือนกัน
ช่างมัน
บักแหละบักแหละ
บักแหละ
ไป
เดี๋ยวถ้าเหยียบเต็มคำเร่งนั่นน่ะ
เออ
กำลังพูดเลยว่าเหยียบเต็มคำเร่งตกแน่ นั่งดีกว่า
เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่ง <laughs> อย่าเดี๋ยวแล้ว
ขึ้น ขึ้นดีๆขึ้นดี
กับอีกเลย
ขึ้นดีๆตอนแรกก็จบแล้ว
เลือดเหลือหนึ่ง
ไงอยู่ดีฟ้าสว่างเป็นใจ
ๆเออแม่งยิงกันตั้งนานฟ้ามืด
ยิงเสร็จฟ้าสว่าง เบ้อ
ทีนี้อะยกคันนะกูบอกไว้เลย
ยกเขามาบอกเลย
ไอ้เหี้ยเอาสักไปไม่ถูกเลยเว้ย
เจ็ดแม่ไม่รู้จะเอาปุ่มไหนดี หลอนไม่หมดเลยสัตว์
ขับผ่านปุ๊บแบบต้องมีแบบหลับตาบ้างแบบ เออกูยังไม่ได้เก็บที่ซ่อมยางใส่รถเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
กูทำปืนตก
เอ้าไม่ได้หยิบมาเหรอ
เกือบแล้ว ไม่ได้หยิบมาไม่ได้หยิบมา
ไม่รู้ว่าครูถอดชุดมันก่อน
น้องโฟ
อะไร
ดูตัวพี่หน่อย
อ่า
จะไปกู้ปืน
ปืนผมอยู่ไหนนะ หรือว่า ใส่ไปแล้ว
นี่ไงชุดใครเนี่ย
อันนี้ไม่อันนี้ชุดมัน ชุดผมอยู่ในกระเป๋าผมอยู่แล้ว